เอาละทุกคนที่เผลอกดเข้ามาดูคลิปนี้นะเออก็คลิป Mimic นะครับก็คลิปนี้ก็อาจจะเออๆหน่อยนะครับเพราะว่ามันใกล้ปีใหม่แล้วก็ในบ้านค่อนข้างที่จะวุ่นวายนั่นเองนะผมก็และอย่างนะครับดิสผมก็เออก็เข้ามาคุยกันได้นะครับผมเหงาครับเออลิงก์ดิสอยู่ใต้คลิปครับลิงก์ดิสอยู่ใต้คลิปเลยแล้วก็ Happy New Year ครับคนดูตอนนี้ก็เป็นสภาพของพวกเราในตอนนี้นะครับหลังจากนี่เล่น Mimic นี่เลยนะครับก่อนเล่น Mimic สภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบ
chapter หนึ่ง chapter สอง chapter สามก็สภาพนี้เลยนะครับอัดในวันเดียวกันนี่สภาพนี้เลย
แบบคืนน่าจะถึงเที่ยงคืนปะ
ไม่รู้ลุยจัดอัดวันเดียวโหรอบไปสามคลิปมา
สองคนเงียบเลย
chapter สาม control
มายานี่มองคนเดียวเลยนะ
ปีใหม่ ร้อยทีนะ หลอน
ยังไม่เข้าเลยเฮ้ยตรงนี้มันคุ้นๆว่ะเหมือนตอนที่เราจบเลยปะจบ chapter สองแล้วก็มาตรงนี้เลยปะ
แมทธิวเสียสายรู้ว่ารู้ว่า
แมทธิวพี่ค่ะแล้วเห็น พี่เห็นรถไฟ
มันก็จะมีซื้อมา
เบาเสียงหน่อย
แต่รีโมทมาเล่นแบบตอนตื่น
ไฟไม่ช่วย
อ้าวซากุระ
ไหม
เลย
หายไปไหนอะ
เรื่องนี้ปะ
ให้มหนึ่งก่อนค่อยค่อยโต
น้องมายาวน้องมายา
เหมือนเราต้องเสียทหารไปคนนึง
ไม่นะ
หน่วยกล้าตายแล้ว
แต่สองขวบอะ
ไม่นะ
โอ้
แต่สองขวบอะไม่หลับไม่นอน
ไปไป เฮ้ยเฮ้ยกูบักเลยนะ
ไปหัวหินปีนึงเด็กๆลูกไม่หลับไม่นอนเลยพวกพี่ไม่พานอนลูกไม่นอนเต้นอยู่กับเขา
เอาแล้ว
ความบรรลัยจะเกิดขึ้นวิ่งด่านสุดท้ายบรรลัยสุดอะบอกแค่นั้นแหละ
แล้วเรามาอยู่ที่บ้านนะ
ด่านสุดท้ายเปิดเปิดเปิดแหว่โดนผีหลอก
เฮ้ย
แม่ไม่แม่ไม่กลับพ่อบอกสามทุ่มครึ่งเขาฝากดูลูกอยู่เนี่ย
เฮ้ยอันนี้ Infinity Infinity Hotel
ไม่เป็นไร
โรงแรมไร้ขอบเขต
ไม่มีใครรู้ทั้งสิ้นไม่มีใครรู้
แม้แต่เสียงหายอ่ะ
ไปไหนเอ้ยไปขวาขวาขวาเมีย
แมทธิวเสียงหายตั้งแต่เช้าเลยหนูก็ไม่รู้เป็นเพราะอะไร
เป็นไรแมทธิวเจ็บคอไหมไม่เจ็บแต่ตะโกนเหรอ
นี่ไหนกันนะเฮ้ยนี่ไง
ไม่แมทธิวไม่ตะโกนเลยแมทธิวเป็นเด็กเงียบๆน่าจะเป็นตะโกน
อย่างนี้
เจอกล่องอ่ะเปิดไม่ได้
ตอนเล่นแบดอะแบบเออไปว่าเอ้าเอ้าพี่วินกับเชคกี้หายไป
ไม่ไม่พี่พี่มาฝั่งขวาใครโดนวิ่งไล่
พี่ก็ตื่นกันเที่ยงวันแหละ
อันนี้อ๋อ
การสองเกิดนะยา
เสียงอะไรอะ
ไม่รู้เบาเสียงก่อนเลยใคร
แมทธิวมีผีอยู่ด้านหลังอะมันหายไปแล้ว
ตาจะปิดแล้วให้นอนกลางวันไม่นอน
เขามาทางนี้ เขาว่าเขาให้เรามาทางนี้
อยู่ไหนกันนะ
ไม่รู
เออง่วงแล้วพี่จีง่วงแล้ว
้ เหมือนเหนือทางที่หนูจะเป็นทางหนูนะ
พี่ครับ
ใช่ปะ
อ๋อนี่มาออกมีทางออกอยู่นี่มีทางออกแต่ออกไม่ได้
อะไรยังไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านสคริปต์
ไปมาตามไป
ปีใหม่แล้วเจอกันนะคะ
อ๋อ
ไปนะ
ประตูประตูอันนี้เปิดได้ไหมเนี่ย
พี่วินอยู่ไหน
นะไปเด็กกูเดี๋ยวมหนึ่งค่อยมาโตลุงเลยปะ
เฮ้ย ใครมันเคาะอะไรวะ
เขาลงปี
มหนึ่งก่อนเนาะโอเคปะ
พี่วินอยู่ไหนอ่ะ
เฮ้ยอันนี้ประตูมามาน่าจะเปิดทิ้งไว้
ประถมอยู่เลย
อืมดูหัว
มาอยู่ไหนอะไม้
อืมไม่
เฮ้ยเจอแล้ว
เฮ้ยนี่ไง
ไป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 
พ่อทำขาหมูยังกับพ่อ
ไหนไหนเจอเลขไหนไหนไม่ได้
พอกินอยู่คนเดียว
ไม่รู้ไม่รู้
ไม่ได้อยู่ไหนอ่ะ
ทำมาแหละกินอยู่คนเดียว
อ๋อเปิดดิเปิดได้ปะเปิดไม่ได้
โดนเทเลย
เอ้าแล้วอันนี้นี่เดี๋ยวนะ
กล่อง
เอ้าแล้วก่อนอันนี้นี่ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เฮ้ยนี่ไงเนี่ยเปิดทุบอันนี้ได้นี่อ๋อทุบไม่ได้อ๋อมันมันต้องใช้ crowbar
ทางนี้ทางนี้ทางนี้
เป็นอะไรเยอะไหมแม่ฝ้าย
ตามทาง
เพราะเขาฟอกไตอะค่ะพอนิดนิดหน่อยๆก็จะแบบ
ถ้าเจอผีแล้วไม่ฮิวใจ
เนี่ยหนูไม่ได้อ่านสคริปต์อะเอ้ยไม่ได้
ติดเชื้อในกระแสเลือดเลย
กดดิ
อ่านไอ้
กดดิอ๋อกดแล้ว
มันกดไม่ได้
คนฟอกไต
เหมือนมันต้องหาอะไร
เนาะเนี่ยกดได้กดได้มันต้องหารหัส
ต้องใกล้ชิดหมอตลอดเวลา
ใช่
คือตอนนี้เว้ยคือผมแบบขี้เกียจไปแบบขี้เกียจไปหานะผมก็เลยให้น้องผมไปหาแล้วพวกผมก็เดาเอานะผมเออศูนย์
แมทเนี่ย
หนึ่งห้า
แมทก็ตื่นเช้าเนี่ย
แม็กนี่เท่าไหร่นะแปด
เปิดมาแล้ว
เล็กอยู่เลย
เจอโคบา
พ่อไม่โทรมาถามใช่ไหมนอนนะ
ไปเร็ว
ปึ๊บ
แต่ฟังเขาก็ยังเล็ก
ฟังแล้วฟังแล้ว
ถ้าเกิดแจ็คโทรมาหาหนูหนูก็
อยู่เลยไม่ได้เอาเห็นไหม
แค่ไม่รับสายแล้วก็บอกจบ
เฮ้ยมีพาด้วยแสดงว่าตรงนี้ปลอดภัยพูดไว้ก่อน
เป็นต้องเวลาจะเขาดาวได้ไง
ไม่งั้นแจ็คก็รู้อะสัญญา
ไม่ไม่ได้
เฮ้ย
นี่มันสี่ทุ่มแล้วค่ะ
อะไรอะน้ำอะไรวะ
ก็ถือไปเล่นต่อที่บ้านก็ได้ปะ
พี่ว่านี้น่าจะต้องวิ่งว่ะคนดู
ว่าใช่ว่ะ
อ่ะป้อนยาเร็วๆอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวค่อยเดี๋ยวค่อย
นี่ไง
เอาแล้ว
มันนี่ใช้เน็ตพี่วินเหรอครับ ไม่หนูก็ใช้เน็ตแม่เนี่ย
ค่อยเปิดเปิด
ไม่เป็นไรค่ะ
เปิดดิ
โอ้โหเจ๋ง
ไปโก้
เอ้าอะไรอ่ะ
เลย ไม่เป็นไรค่ะ
อันนี้คือเล่นอยู่กับพี่วินเหรอลูก
เฮ้ยเฮ้ย
เนยใจเย็นอย่าเพิ่ง panic รหัสอีกแล้ว
จะมาเล่นผีก็กลัวผี
เอาลาอีกแล้วเอาแมทเปิด
วิ่งแล้ว
ไปไหม
ไปเลยนี่อย่างนั้นแหละ
แม่ไฟไม่มันดูยากแล้วเดี๋ยวเปิ้ลก็จะพาแม็กไปนอนแล้วเนี่ย
ชิวโอ้เกมง่ายๆ
อ้าวจริงดินี่มีแค่นี้จริงๆเหรอ
ไม่ไม่ไม่มันยังไม่จบมันยังไม่จบเว้ย
นายกพร้อมนะ
รู้แล้วแต่ว่านี่แค่เล่นอ่อนๆ
เร็วๆครับติงกี้
แมทก็ตาลูก
เป็นฮินเวลสปีโอ้ยเฮียผี
เมื่อ
ไป
ผีเสื้ออีกแล้ว
วินนะ
ถือไปเล่นต่อที่บ้าน
ไปดูไปแล้วลูก
เฮ้ยอ๋อถ้าถ้าถ้าอยู่แสงแสงแสงจะปกป้องเราเว้ย
พรุ่งนี้เจอกันค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
แล้วถ้าเกิดใช้แสงม่วงหรือแดง
เฮงๆรวยๆถูกลอตเตอรี่ทุกงวด
ซ้ายซ้ายซ้าย
ว่าแข็งแรง
ซ้ายมีอะไรอ่ะ
ค่ะ
ซ้ายมีถ้ำซ้ายมีถ้ำ
ฉลองเขาดาวกันทุกปี
ซ้ายมีถ้ำตอนนี้เราได้เสียทหารไปหนึ่งคนนะครับ
เออ
แมทธิวอยู่ไหนอ่ะ
เนาะ
แม่
อ๋อแมทอยู่หน้าถ้ำแล้ว
เฮ้ยปิดไฟหน่อยได้ไหม
เฮ้ยแล้วถ้ำอยู่ไหนอ่ะ ทำไมวะ
เสียง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
หันมาที่อยู่ด้านหน้าแล้ว
เอาแล้วถ้ำอยู่ไหนอ่ะ
ไม่รู้ มาอยู่ไหน ว่าไม่ใช่แล้วแปลกๆ
อ๋อถ้ำอยู่นู่นโหไม่เหี้ยแม่งวิ่งไล่กูแล้วอะลาก่อนวะ
ที่อยู่ไหนอะ
กูตาย เอาละคนดูตอนนี้เหมือนทางด้านของน้องแมทธิวเรานะครับได้ไปเป็นวัยรุ่นเสี่ยงตายนะไปปลดล็อกรหัสเพื่อที่จะให้เราลงไปได้นะครับผม ก็ได้แต่ทำการรอน้องแมทธิวปลดล็อกรหัสสุดเฟี้ยวนั่นเอง นี่ กดไปกดไปให้มันชนกันนะ นี่
สวย
แมทธิวกำลังเอาดาบคาตานะไปบูชายัน
แมทธิวไม่งอยาก
ผีอยู่นู่นนี่แมทธิวอยู่นู่นแมทแมทวิ่งมาแมทเห็นพี่ปะ พี่ยึกกึกกือดุกดุยอยู่
อะไรใช่ไหม
วิ่งมาวิ่งมาวิ่งมาไหนอะ
ยาไปทาไป
แมทกูอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยไม้ไม้ระวัง
ทา
ไม้ถอย เข้ามาเลยเข้ามาเลย
ไม่ไม่มันมันอยู่อีกไกลเลย
คนนี้สวยจังอ่ะ
นี่เปิดได้แล้วลงไปเลยปะ
มัน มันตัวดิ้นดิ้นอยู่อ่ะ
ไปลงไปเลยปะ
หลานนะกุ้งเนี่ยเอาไปโชว์
เอาลงมามันก็วับนี่หว่า
เด็กมัน
เรารอแมทธิวทำไมวะ
ใครเขาก็บอกโอ้พี่วินสูงหล่อตัวสูงเอาลูกเอาลูกให้ดู
คนดู มามา เราตามต่อไปด่านโซ่มรณะ
ร้อยเจ็ดสิบกว่าพ่อเล่นบาส
พิชิตโอ้ย
ตามไม่ใช่เป็นอย่างเดียว
เดินข้ามรอยโซ่เพื่อพิชิตเกมมรณะนี่ไงโคตรชื่อโคตรเฟี้ยว
ไงต่ออ่ะ
อืม
เอ้ย
อ้าวลงได้เหรอ
คนนี้ก็น่ารัก
โอ้โห
อะไรไม่เหมือนดอนเลยอ่ะเอ้ย เอ้ยต้อง
เมื่อกี้
ระวัง
พี่เซ็ตปะ
ญาติไอ้แนทที่เป็นทหาร
ไม่ได้
แต่อยู่กลาโหม
เราเอ้ย
อยู่ คุยเก่งเก่งบอกเนี่ยพี่หนูลาคลอดหนูอยู่นอกนายสี่ปีหนูไม่ได้ทำงานเลยนะ
อุ้ยเจ็บ
คิด นึกในใจกูลำบากแท้ พี่คะได้พันเอกแล้วเงินเท่าไหร่คะบอกพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันพี่ยังไม่ได้พันเอก
เฮ้ยเสียว
พูดตรงๆอ่ะ
เสียวเลยเสียวเลย
บอกสปเขาได้เท่า
คนดู
ไงต่อไง
นั้นเท่านี้
โอ้โห
ต่อ
บอกเอาพันเอก
คนดู
ไม่ตลกต้องวิ่งลงไปตรง
ก็ เงินประจำ
เอ้ย
ไหนก่อน
ตำแหน่งนะพี่รองผอ
เจงกิตตาย รอรอ รอรอเจงกิตก่อนเจงกิตตาย
พี่ไม่รู้พี่รู้แต่ผอ
อ่ะเราจะกรีดแมทอย่าเพิ่งใจเย็น
เส แมทธิวเก่งมันหายทัน
เจงกิตอยู่ตรงไหนอะ
โคตุกอ่ะ
มามามาคนดูเราก็ มากันครบแล้วไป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 
มาไม่ที่นำเลย
มันจะมีอะไรร่วงมาบนหัวเราไหมเนี่ยไม่ไม่มันมันไม่ร่วงใช่ไหมเฮ้ยหนอนชาเขียวไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่มีไม่มี เหมือนเดนมาเถื่อนอ่ะ
เงียบ วางวางอะไรอ่ะไม่มีอะไรให้วางเอ้า
ต้องไปดูต้นไม้ปะ
เออไปดูใต้ต้นรอบต้นไม้
แมทธิวยูทูบ ตลอดเสมอ
เอานะครับ มีอะไรปะ
ยังไม่เข้าใจ
งั้นไม่รู้ว่ามันต้องเอาอะไรมาวางข้างบนต้นไม้เหรอ ไปปีนปีน
ทำไมพี่วินปีนได้หนูปีนไม่ได้
พี่มีประสบการณ์ในการปีนต้นไม้สิบปี พูดไปก่อนไม่รู้จริงหรือเปล่า ไหนอะพี่ขึ้นมาบนจะบนสุดแล้วนะ
เฮ้ยทำไมทุกคนต้องเหยียบหัวเราด้วยอ่ะ
พี่มาบนจะบนสุดแล้วนะพี่ยังหาอะไรไม่เจอเลย ไหนว่ามันอยู่ไหนอ๋อนี่ไง ไปเจอแล้วเจอแล้วลงไป
ไม่ปวดน้ำมาลูก
โอเคคนดู วางวางวางปึ้งวางไปแล้ว
ใครหัวเราะวะเสียงอย่างเพี้ยน
กูวิ่งกูวิ่งกูวิ่งเข้าประตูก่อนเลยจังหวะเนี้ยไม่อยู่แล้วกูไม่อยู่
เฮ้ยถ้าเกิด
มันมีอะไรเปล่ามองเนี้ย อะไร
you ready
วิ่งวิ่งวิ่งไปเอ้ยดีเลย
ต้อง เสียสละเพื่อนอีกคนนึง
ซับไลค์มี
คือยังไงวะ
เอาแล้วเจงคิดเอ๋ย อ๋อโอเคโอเค
แต่เขียนว่าไม่น่าใช่นะ
ตายก็น่าจะตายไปพร้อมๆกัน
อืม
ไป
เอ้ย
กันแล้ว
เราอยู่ใน
อ่ะไป
โรงแรมเออเอออีกแล้ว
อืม ป้าเปิ้ล
คนดู
เดี๋ยว
ตอนนี้ก็จะจบแล้ว
ไอ้แนทจะมาพูดอยู่นั่นแหละ
เอาทำอะไรต่อ
แมทธิวยังไม่โหลดเลยเน็ตยังกลาง
หวย ผมเลิกพูด
เออ แมทธิวโอ้โหเน็ตไก่นี่โอ้ยเอ้ยไอ้นี่ไง
ช้ำใจพอ คุยคุยกับป้าเปิ้ลป้าเปิ้ลบอกมีแปดมีเก้าแล้วเราก็
วางใบมีดอะวางใบมีด เฮ้ยเจอ
ฮะ
ไม่ซื้อกัน
คีย์คีย์ตรงนี้ทุกคน
หาไม่ได้ด้วย
ไหน ไหนคีย์
เก้า
นี่แล้วก็เอาคีย์มาใส่ตรงนี้
พอออกมาโอ้โหจ้า
ไหนอะ
ไอ้ที่โคตรตึง
เขานึกถึงที่เขาไปได้คิว
หาเองจริงคิดบอก
เอาเอาใบมีดเราต้องหาใบมีดด้วย
นึกถึงแม่
เปิดไปไปเทียบประตูคนดูคนดู
น่ากินเหรอเนี่ย
เฮ้ย
พ่อบอกอร่อย
ใจเย็น
เฮ้ยอย่าเปิดปิดดิไปหาคนละห้อง
มีปะ
ญาติเขาทำแต่ไม่
ดิมีตั้งหลายห้อง
ไปด้วยกันไงถ้าตายเดี๋ยวก็รู้เรื่องรู้มือรู้มือคนดู ห้องนี้ไม่น่ามีห้องน้ำใครมันจะเอามีดมาไว้ในห้องน้ำวะคนดู
เขาแจก แจกลูกค้าเขาเขาเป็นเจ้าของบริษัท
ผมเหลือจะเชื่อ
เฮ้ยเจอเจอ
เอ้ยเจอเจอเจออะไรอ่ะเจอแมลงตาย เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่เจออะไรไม่รู้เอ้ยลองเอาไปวางได้ปะ มันอาจจะเป็นสิ่งที่มันต้องการ
ใช้คีย์คีย์
ไอ้ตองบอกชอบกระเป๋าวันนี้
เอ้ย
ของ
อยากซื้อให้แม่
อันนี้อันนี้อันนี้ใช้อันนี้ใช้แงะได้ปะอ๋อไม่ได้
เปิ้ล พกง่ายเลยไง
ไปไปดูอันนี้ไปดูอันนี้
อ้าว เราอยู่ไหนอะใบมี่อะ
ตองจะไปเกาหลีไอ้เกาหลีอีกเมษา
มันเราก็ต้องหา
ไม่ปลอดภัยปะเอ้ยเดี๋ยวอันนี้อันนี้พี่ที่ที่พี่ถืออาอาจจะวางได้เว้ยเดี๋ยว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 พี่ลองเอาไปวางก่อน
เขาจะฝากเขาจะฝากซื้อกระเป๋า ยอนดียอนอะไรเขาไปลองไว้
เนี่ยนะพี่ถืออะไรอยู่ไม่รู้เดี๋ยวพี่ลองเอาไปวางก่อน
ตอง เปิ้ล
เดี๋ยวคนดูคนดูไอ้เนี่ย
ตองไปเที่ยวใคร
ไม่รู้ไม่ใช่ว่ะมันต้องเป็นใบมีดเลยว่ะ
แล้วแล้วแล้วซื้อตั๋วหรือว่าไง
เฮ้ยทุกคนเราเจอแล้ว
ไม่รู้ยังไม่ได้คุยรายละเอียดแค่บอกตอง
เจอใบมีดแล้วเหรอ
ไม่มานี่มานี่
ตองไปเกาหลีตอนไหนตองบอกแล้วนะตองบอกเออเดี๋ยวได้ไปแล้วเมษาบอกไปแล้ว
เราเจอกุญแจเหรอ
คุยกันแค่นั้นเดี๋ยวจะให้ตาถ่ายไปเที่ยวบ้างมั้ง
อ๋อ เอออ๋อ
แล้วอันนี้ก็น่าจะต้องใช้เอ่อไอแมงมุมอะไรนั่น
ให้ตาถ่ายเที่ยวเกาหลีบ้าง
ไม่น่าใช่แมงมุม
เฮ้ยไม่ดิ
ครับคนดู
ดอกไม้ เอาดอกไม้ไปทำอะไรวะ
เก็บไม่รู้เก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อน
อะไร เขาอะ
มันต้องใช้อย่างแน่นอน
ไงต่ออะ
ต้มมาม่าให้เด็กกินหมูใช่ไหมหมูหมูมาทำหมูเด้งใช่ไหม
กลับกลับกลับ อ๋อ อุ๊ย
ใช่ไหม
อะไรตุ้งวะ
เฮ้ย
หมูสันไอหมูที่หั่นเนี่ยหมูแดง
เฮ้ย
เขาทอดแป๊บเดียวแล้วก็เปิ้ลแป๊บเดียวสุกเลย
สำรวจสำรวจดีๆสำรวจดีๆ
มันเหมือนเป็นหมูแดง
ตรงนี้
เฮ้ยอ๋อไม่ใช่นี่มันเทียน
สไลด์มาให้ไงไม่แข็ง
ตรงนี้ไม่
ด้านล่างเป็นไรอ่ะ ทำอะไรได้
หมูเด้งก็อร่อยก็ต้องปรุงรสเลย
มีคนอยู่ข้างในนี้น่าจะเปิดไม่ได้ตรงเนี้ยหรือเปล่า
ดูหน้าเขาดิ
เอาเอาไว้ไปวางเหรอเฮ้ยมันมีเหรอ
เส้นเลย
เฮ้ยลองหาใบมีดดิพี่ว่ามันต้องมีป่ะ
ครีมที่รักษาฝ้าโดยเฉพาะ มายาหนูมาเล่นกับเขารู้เรื่องอ่ะหนูไม่นั่งดูอ่ะ
ไม่ใช่ป่ะ โอ้อยู่ไหนวะ
อะไรกันอ่ะ
มันจะอยู่หลังป้ายป่ะ
เฮีย
โอ้อะไรป่ะเนี่ย
บอกว่า
ห้องแรกเลย
เฮ้ยอ๋ออันนี้กุญแจที่สองไม่ใช่
น่ารักตาออกกำลังกายแล้วพรุ่งนี้ออกกำลังกายแล้วลูก
เฮ้ยในนี้
แล้วพรุ่ง
นี่ตรงนี้
กล้ามเนื้อ
มีเหรอ
นี่ค่ะหนูมาแล้วหนูเกือบล้ม
เออมีนี่ว่ะเอาไปวางเลยเอาไปวางไหม เออเอาไปวาง
ออกกำลังกายออก cardio
ใครก็ได้ไปวางทีของเต็ม
อ๋อเออของพี่เต็มเหมือนกันว่ะ
แข็งแรงไม่เหนื่อย
เอ้าของเต็ม
เฮ้ยแมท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 
ขึ้นไปดีกว่า
แมทแมทของไม่เต็ม
จะล้มแต่ไม่
คนดูคนแมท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 เข้ามา
เดี๋ยว
เอ้ย
ในนี้แมท
เดี๋ยวพาขึ้นไปเดี๋ยวพาไปสวดมนต์กิน
เดี๋ยวหนูดูได้ละหนูได้ละ
เอา
นมวัน
โยนของเหรอ
มันมันเอาของออกได้
เดี๋ยวไปเปิดโทรทัศน์ข้างบน
หรอ
เออ
สวดมนต์ข้ามปี
เอาออกไงวะคนดู
แล้วจะได้ดูประเทศอื่นเขานี่แม่โม
ไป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  อ๋อในในในตัวนี่เอง
คนดูคือกูไม่เห็นเว้ยผีแม่งยืนข้างๆกูแต่กูไม่เห็น
เอ้ย
เออมันอยู่ในตัวนี่ว่ะ เฮ้ย
ท้าวเวสสุวรรณ
เฮ้ยเอาวาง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 
ตกใจอะไรอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันอยู่ไหนตรงเนี้ย
เขาท่องได้ตั้งเยอะ
มันรู้กูโดน jump scare เดี๋ยวกูถือดาบเอ็กคาลิเบอร์รอเลย
คีย์หนึ่งเจอคีย์หนึ่งว่ะ มามาทุกคนไงต่ออ่ะ
เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนนะ
โอ้อีปิดไม่ได้ปะ
มันต้องมีอะไรปลดล็อกดิ
ไม่ไม่ด้านล่างไงด้านล่างด้านล่างน่าน่าจะเปิดแล้ว ด้านล่างไหมด้านล่างด้านล่างเปิดแล้วปะ
ยังเอ้ยมันเปิดแค่โซ่มันเหมือนเหมือนเหมือนมันต้องหายโซ่นึง
ฟันนี่ฟันฟันทิ้งเลยแมทมีดาบแมทแมทฟันเลย ทรงซิงทรงซิงไปไปไปปัญญาอ่อน
พรุ่งนี้ เที่ยงคืนก็ยัง
เฮ้ย
มามาเองเย
ครับ
่
คนดูผม ได้หน่วยสำรวจเราได้ไปเจอแล้ว
แล้ว
นี่ไหมไหม นี่
แล้ว
เจอกันวางไว้ตรงนี้
เอ้าเออแม่งก็ดูอยู่ว่า
ตัวสอบหกเจ็ด
หน่วย
แม่ง
เขียนไหมเขียนไหมหกเจ็ดเอาปากกาไปขีดเขียนแล้วติดอ่ะ
สำรวจเรา นี่หน่วยสำรวจเราชิวจัดคนดู
โอ้ยหนูก็กำลังดูอยู่เลย
พี่เปิ้ล เมื่อกี้โทรศัพท์มันขึ้นแล้วอ่ะอาจารย์
วางเลยคนดู
นี่ได้ละได้ละ
มัตตี้อ่ะ
ไปไปประตูน่าจะเปิด
ที่แบบ
เฮ้ยเปิดเปิดหมดแล้วเปิดหมดแล้ว
แล้วคนดู
บอกว่า
โอเคครับ
สิบเจ็ดธันวา
แม่งก็โง่อยู่ตั้งงานได้ทุกอย่างหมดแล้วแต่
เนี่ยเปิดแล้วเปิดแล้วด้านล่างฝั่งนี้ฝั่งนี้ไหม
มีเก้าล้านเปอร์เซ็นต์
เออ
อะไรอะไรค่อยค่อยค่อยเฮ้ย
เฮ้ยอะไรอ่ะ
ตกใจหมดแล้วไม่คาซีน
ไม้แมสแปรงอยู่ข้างบนหนูได้แปรงฟันหรือยังลูก
อะไรวะเฮ้ยดูตรงกำแพงนี้ แปลงแล้ว
โอ้คนดูมันใครเข้าซอสมะเขือเทศมาเขียนอะไรวะเนี่ย
แมทธิวไม่กลมหัวหน่อยอ่ะ
พีจี
ไม่หนาวอ่ะหัวหนาวไหมลูก
เฮ้ย เอ้าแม่มันโดนจับได้ไงเมื่อกี้
เฮ้ย
มันอยู่ไหนอะตะกะหลุยตุย
กลัวน้องหนาวหัวไหม
หนาวหัวอะไร
เดี๋ยวน้องไม่สบาย
เฮ้ยก็หนูห่มอยู่เนี่ย
โอ้โห
แอร์มันลง
พระพุทธรูป
ไม่ให้มันห่ม
ไม่ไม่เป็นไรมีพระ มันอยากได้อะไรเอ้ยอ๋อนี่ไงนี่ไง
แล้วไม้ไม้มาเล่นกับแม่
พี่เก็บมาอยู่พี่เก็บมาอยู่นี่วางเอ้าไม่ใช่
เต็งแบตหมด
ไม่ใช่
เอ้าใช่ดิมันต้องใช่ปะ
มันไม่เล่นกับแม่
เนี่ยพี่ถืออยู่อะ
เอาทุกคนหาย
อ๋อนี่ไง มันจะต้องจุดเว้ย
จะมากู
ไม
กด E ไป้แล้วอะมันวางไม่ได้อะ ทำไมมันวางไม่ได้วะ เออไม่วางไม่ได้ เรามาดูรอบๆก่อนดีกว่า
ตอนแรกจะใส่กางเกง
เผื่อมันยังไม่ถึงเวลาของมันนะครับ แมทก็จะฟันอย่างเดียวเลยแมทเอ้ย
เกงใคร
แมทกูเอ็กคาลิเบอร์จัด
เขา
นี่กูฟันมั่ง
เกงนอนนะไม่เกงใส่เป็นชุดเซ็ตอะกับเสื้อกุช
ทุกคนแยกกันสำรวจไหมเอ่ยเหมือนจะเจออะไรบางอย่าง
ไปด้วยกัน
ชี่
safe กว่า
ปะปู
ไปเลยคนดู
คริสต์มาสนะกุ้งอ่ะปะปูเห็นยังนะกุ้ง
โอ้ย
เจอแล้วเจอแล้ว
พี่ใหม่
อะไรเจออะไรไหม
คือหนูเห็นกระดิ่งเฮ้ยอะไรอ่ะ
อะไรอะทำไมเมื่อกี้วิ่งเร็วอะเฮ้ยมาแล้วมาแล้ววิ่ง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  แม่งมีผีเฉยเลยกูงงแล้วเนี่ย วิ่ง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 
มาไม่ไม่ทุกคนที่ทำเป็นกระโปรงให้
คนดูวิ่ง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 มาพี่ตูนวิ่งมาพี่ตูนไอ้ที่ไม่ตามกูไม่ตามกูไม่ตามกูเฉยเลยอยู่กับพุทธรูปครับปลอดภัย อ๋อ ทำไมมันวางไม่ได้อะ
ทำไมมันต้องตามหนูอ่ะหนูงงไม่เข้าใจ
อ๋อ คอร์รัปชัน
พี่วินไหนจุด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 
แมทสุดเดิมแมท
เฮ้ย stamina จะหมด
มาปลอดภัยแล้วตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ผีไม่ไล่
อี
นี่เดี๋ยวโดนดับเอ็กคาลิเบอร์นี่ดู
อ๋อหนูดูแล้วทำไมไม่ผีมา
เอ็กคาลิเบอร์กูเรืองแสง
ไม่ แล้วกางเกงใน
ต่างบนโลกนี้
แม่กลัวว่ามา
อยู่ในตะกร้าข้างบนก็มีลองก็ถามทำไมต้องถามหนูพูดเบาๆ
ตรวจ
คอมพาว
เออหนูไว้
ต้องผ่านกระดิ่งให้ครบไปไหมพี่ว่า
พรุ่งนี้เตรียมกลับบ้าน
ไปไปไป ไปวิ่ง
นี่ มีการ์ดอยู่หลังบ้าน
วิ่ง Fast and Furious ต้องต้องไล่เหมือนมันต้องถือคอมพาวสั่นกระดิ่ง
อะไรหนูก็มาพูดหนู
ไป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  วนวนวนไปด้วยกันไปด้วยกัน
ไอ้ปอนเขานึกว่าเราอยู่บ้านเราจะเอาคุกกี้
ไม่แล้วมันเกี่ยวอะไร
พี่จำทางอยู่พี่จำทางอยู่ พี่จำทางอยู่ถ้าเจอผีก็จะได้นี่แมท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 เลยแมท
ผีได้ยินเสียง
เออ
เฮ้ยผีอยู่นู่น
เจอเจอกระดิ่งแล้ว
สั่นเลยสั่นเลยสวยสวย ระวังผีอยู่ข้างหน้า
นี่เจออะไรอีกอันแยกดิแยก
อันนี้เลยอันนี้เลยไม่เราไปด้วยกันนี่แหละ เฮ้ยแม่งมาแม่งมาวิ่งกลับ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 
โอ้ยทำไมทุกคนแยกติด
วิ่งกลับวิ่งกลับวิ่งกลับ
แล้วก็กินอ่ะไปเพิ่มน้ำ
มาแล้วมาแล้วแป๊บนึงเอาตรงนี้มาตรงนี้รอรอผีไปก่อนไม้ไม้ไม้รอผีไปก่อนไม้
อันนี้อันนี้
ปิดปิดเสียงไหม
เรียบร้อย หาหลังกลับกลับกลับด่วน
โอเคเข้าใจได้ มาทางไหนกลับทางนั้นซ้ายซ้ายซ้าย เอ้าไปไหนกันน่ะ
ไม่ไม่ไม่จะหาไอ้นั่นต่อ
หาต่อเลยเหรออ๋อตาตายเกิดนี่ใช่ไหม เออไม่เป็นไร จะไปตายดีกว่าวะ อ๋อกูเจอผีวิ่งไล่ใครบางคนอยู่เมื่อกี้กูเห็นอยู่ ถ้าผี
แมทธิว ไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว
เดี๋ยวพี่ดูตรงนี้ให้
ไม่อยู่นี่น่าจะอยู่ในแถว
โอ้ยอยู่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 กับเจ๊เจ๊อยู่กับแบทเลย กูวิ่งก่อนเลยกูวิ่งก่อนเลย
อย่าวิ่งอย่าวิ่งมาทางนี้ขอร้อง
มันมามันมาทางนี้ <laughs> วิ่งวิ่ง
เห็นแมทธิวน็อกเลยอ่ะ
ไหนอะเราได้หมดแล้วปะ
ไม่เจอเลยอ่ะไม่เจอเลยแม้แต่น้อย
เอ้ยแม่งแม่งมาทางไหนวะ วิ่งกลับทางเดิมอย่างแรกเลยเอ้ยมันอาจจะครบแล้วก็ได้เว้ยเราต้องลองวาง compound ตรงนี้ดูไม่ใช่ compound อะไรไม่รู้กูพูดมั่ว
เขาบอกบอกว่า
ยังไม่ครบเหรอ
กดดิกดดิกดดิ
วันเกิด
ไม่ไม่มากดไปแล้วอันนั้นอะ
วันเกิดขอคีย์บอร์ดแบบ
ไม่ใช่ว่ะคนดู
พี่วินเพื่อนซื้อ
ได้เวลาแล้ว Excalibur
แมทธิวไม่เสียงแหบเยอะอะ
จิ้มได้ไหมน่ะอือ
เจ็บคอป่ะ
อือ
น้องมันไม่เจ็บเจ็บไม่ใช่ไง
จุดเลยจุดเลยจุดเลยครบเลย
ครบยังเนี่ย
แมทกูตายอีกแล้ว
มันอยู่ทางไหน
อยู่ในใจโอ้ยด้านหลังกูเลยป่ะเนี่ย
อยู่ในใจของเธอ
พี่ไม้พี่อ้อยด้านหลังพี่เอาไม้
อยู่แล้ว
อยู่ไหนอะอ๋อนั่นไงมันมาแล้วบ๊ายบายด้านหลังเลย
ไม่ตรงนี้เป็นตรงเดียวที่ยังไม่หาไม่เป็นไรหนูซอยได้
รู้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วอยู่นี่ ครบแล้วครบแล้วครบแล้ว
กลับที่เดิมด่วนเซมิน่าจะหมดใกล้ถึงแล้วเฮ้ย
นี่นี่ไทยเดิมอยู่ฝั่งนี้
เรียบร้อยแตกหนึ่ง
ลองเดี๋ยวลองลองใส่ดูดิ เอ้าไม่ใช่เหรอ
ไม่มันต้องใส่อะไรก่อน
เขาหาตัวอะไรกันอะตอนนี้
ไม่ไม่มันมาขึ้นว่าครบแล้วใช่ไหมแมทสูตรเดิมแมท
มันต้องใส่อะไรอ่ะ
ไม่รู้ไม่ไม่เมื่อกี้มันบอกว่ามันขึ้นครบแล้วแล้วกูไม่ได้อ่านต่อ
เอ้า
เหรอหาไม่จินตนาการอยู่
โอ้โหแม่งเออ
หรือว่าเราต้องหาของมาใส่วะ
เออ ไม่มันไม่เขียนอ่ะของในมือมันก็เหมือนกับเราเลยเว้ย
ไปห้องน้ำกุ้งไป
เออมันอาจจะเปิดไม่ครบก็ได้
ข่าวข้างบนไป
อาจจะนะอาจจะ
ไปทุบจุดคูข้างบนไป ไปไปเปิดโทรทัศน์ข้างบนนะครู
ไปดูข้างนอกกัน
เขากินนมอยู่อ่ะอ่ะไปไป
ไปดูข้างนอกกัน
เออใช่เปิดไม่ครบจริง
หนูกินนมไม่หมดก่อน
ว่า
เดี๋ยวกูเอาไม้จิ้มผีแม่งเลย
แมทธิวขอร้องอย่าพูด
ทางด้านของสายสืบสวนผมบอกมาคือการจับผีนั่นเองนะคนดู
จริงไม่รู้
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ผีอยู่ไหนอะมึงจิ้มผีดิ
เฮ้ยแมทอย่า
โอ้โหผีแม่งมาแล้วจับผีอะไรวะ จับผีแล้วมึงเนี่ยจับผีแล้วของมึงเนี่ย แต่แต่แต่บอกจับผีได้กัน
นิดนึงอ่ะ
พี่วิน เดี๋ยวออกทางไปตาปาก
อ้าวไม่กลับมาวะผี
หมดหมดยังลงหมดยังคะ
ทำไงวะ
พี่วินปากยุบยังลูก
เอ้ย แมทแมทกูจะจับผี จับจับจับได้แล้วเหรอ ไปดิไปดิ
ไปแล้ว
ไปดิเกาเกาเกาดิปะ
เดี๋ยวจะโดน
ได้แล้วเหรอ แมทวางนี่แมทแมทวางนี่แมท ได้ปะเฮ้ยได้ได้ได้ เหมือนเหมือนกูปลดปล่อยวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่อ๋อ
ไม่มา
อยู่อ่ะคือเราเป็นฆาตกรมันบอกอย่างนั้นเอาแล้วทางด้านของประตูเออเออเราได้เปิดขึ้นแล้วนะคนดู
พี่วินเขาจะเจอผีเพราะเขาเล่นกับผี
ลงไปเลย
จริงจะออกมา
ก็เล่นกับผี
ปัญญาอ่อนครับ
ไม่ใช่เรื่องจริง
เหรอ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 น่ากลัวว่าน่ากลัวจังเลย
เลี้ยงในเนี่ยเหรียญอะผีเหรียญอะ
เออไม่เคย
พอไป
อีกแล้วเนี่ย
นั่นนั่น cutscene cutscene โอ้โหยังไม่จบเอ้ยโอ้โหเราเข้ามาในหมอกนะครับเหมือนจะมีคนเสกลิฟอินได้ยังไงอย่างนั้นนะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่
พี่วินปากหายยังลูก
เอ้ยเอ้ยอ๋อแม่งกำลังเออเลยเอ้ย เปล่ากูเดินไปเหยียบมันโอ้โผล่มาใจใจเอาเอาเอ้ยกูรู้แล้วคนนี้ใครคนนี้แม่งไมเคิลแจ็คสัน
เ
เปิดประตูดิ
สวัสดี
ต้องการ ต้องการกุญแจ
กุญแจอยู่ในตัวผีป่ะอ๋อนี่ไงกูเจอแล้ว ได้มาแล้ว
เหมือนก่อนหน้านี้
นี่ไงพี่ได้มาแล้วเนี่ย เออมันก็เหมือนก่อนหน้านี้ มันก็เดจาวูเออว่ะ ไม่ใช่ว่ะ มานี่มานี่แมทกูเจออะไรไม่รู้ แมทแมทเราก่อนแมทแมท map ไม่โหลดไอ้เหี้ยแมทกู map ไม่โหลด ไม่รู้ เอ้า แมทแมทเดินนำหน้าไปเลย
เกิดอะไรขึ้นวะ
เขาก็
ที่อยู่ดีก็โผล่มาที่
อยู่ในอุโมงค์หนอนชาเขียวแล้วเอ้ย cutscene อีกแล้ว
บ่อย
พี่ว่ามันไม่ใช่หรอ
ว่าต้องวิ่งแล้วอ่ะ
ใช่
ของหนูดูดิ
ใช่กัน
เราเจอแมลงสาบดิ่งดิ่งดิ่งนะครับคนดู ขับทำไมมันตลกเหรอวะ เอื้อ ทางไหนวะฝั่งนู้นเอื้อ
ไม่เหมือนทำปะ
ทุบ puzzle to open school door แมทสุดเดอะแมท เอื้อเฮ้อเฮ้อเฮ้อ ไปตรงกลางตรงกลาง ไปตามไฟ ไปตามไฟ
ไฟสามารถช่วยเหลือเราได้ใช่ไหม
น่าจะ
เห็นมันบอกอยู่ใช่ปะตอนเริ่มอ่ะ
ไฟนู้นไม่มันอาจจะต้องไปตามไฟก็ได้ไปตามไฟทีละอันอ่ะ แล้วกูวิ่ง โอ้โหเฮียกูกูดุกดุยนะฮะ ไปฝั่งซ้ายก่อนเลยไปฝั่งซ้ายมีมีน้ำตก lightsaber อยู่ โอ้โหไอ้เฮียไม่จะมาฆ่ากูเฮ้ย
ไม่มีสติ ไม่น่าเลย
อ๋อคืออ๋ออาจจะต้องเปิดไปตามทีละแท่งแดงๆนะครับ ดูดูดูแท่งแดงๆแท่งอะไรอ่ะกิษณากาดีอ๋อนี่ไงนี่ไงเปิดเปิดให้เขียวให้หมดเลย
เฮ้ย
เปิดเปิดตรงเสามันจะมีให้เขียวๆอ่ะเปิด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 ให้หมดไม่ไม่เปิดให้มันสีเขียวดิ
เอ้า
เปิดเป็นสีเขียวทั้งหมดเลยตามเสาอ่ะ
เมื่อกี้แม่งแมงมุมออกมาแล้วทุกคนก็ดีเลยแล้วก็แตกกันแล้วไงต่อ
เปิดเปิดเขียวให้หมดเปิดเขียวให้หมดทุกเสาเลยเปิดเปิดเปิดเขียวหมดทุกเสา
เปิดหมดแล้ว
ทุกเสาทุกเสามันมีหลายเสานี่
ความเปลี่ยนเลย
มันมีเสาเสาอาทิตย์แล้วก็เสาจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์อะไรเงี้ย ไปเรื่อยนะครับ
ค่ะ
โอ้โห กูวิ่งกูวิ่งสับตีนแตกก่อนเลย กูอยู่ตรงไฟเอ้ยไฟไฟไฟกูไปไม่ถึงไฟมันจะมาฆ่ากูแล้วเฮ้ยเฮ้ยสไปเดอร์แมนอะไรเงี้ย
อยู่ไหนมองไม่เห็นเลยมองอะไรไม่เห็นเลย
เสาอยู่ไหนอะที่อยู่ตรงเสาเสาแรกอะที่ไม้เปิดอะ
ทุกคนอยู่ไหนกันหมดอ่ะ
อยู่ตรงเสาแรกที่ไม้เปิดเลย
แป๊บนึงปรับแสงก่อนนะ
โอ้โหไอ้เหี้ยแม่งจะมาเอ้ยอ๋อเออแสงไฟแม่งโอ้ยเหี้ยแม่งฟาดหางใส่กูไอ้สัส กูเกือบตายเลือดลดไปเกือบครึ่งหลอดคนดู แม่งแม่งปล่อยพิษตูดหมึก
เฮ้ย
แม่งฟาดหางใส่เอ้ยเจอเสาที่สองแล้วคนดูกูวิ่งกูสับตีนแตก
เฮ้ย เฮ้ย
อะไร
พี่วินพี่วิน
อะไร อะไร
พี่มาวินดูเทลเจงกิสสิ
โอ้โหเหี้ยเกือบตายกูโดนฟาดหางแล้ว
โอ้โห
เออจะคิดกูไปหวันแล้วนะครับ ปึ๊บเปิดหมดตัวนี้หมดแล้ว
เอ้ยจิงกี้สวัสดี
ใครเขาขยันตายกันครับเนี่ย
มามามาหน่อยมาหน่อยมากับพี่มากับพี่เฮ้ยทุกคนไปแสงไฟตรงกลางดิมองไม่เห็น มานี่มานี่มานี่
ปึ๊บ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 
อยู่ตรงไหนกันน่ะเห็นป่ะเห็นพวกหนูไหมแสงไฟ
ไม่ไฟเปิดไม่ได้อ่ะเอ้า
ใช่ใช่
อ๋ออ๋อตรงนี้มันเขียวแล้วตรงนี้มันเขียวแล้ว ตรงนี้มันเขียวแล้วนี่นี่นี่
ไอคิวกินน้ำหน่อยดิกินยังเนี่ย
คนดู
ขนาดนี้เดี๋ยวกลับไปมีปัญหาหรอก
โอ้ย
เอ้า
โอ้ยครับคนดู ตอนนี้ผมรู้สึกว่า
รู้สึกดีขึ้นป่ะ
เราน่าจะกดสีเขียวกันไปครบแล้วเว้ยคือตอนนั้นอ่ะคือคือพี่กดคือพี่กดไม่ได้แล้วเว้ยคือเสามันเป็นสีเขียวแล้วเว้ย อ๋อคืออ๋อ เข้าใจแล้วคือกดยังไงก็ได้ให้เสามันเป็นสีเขียว ไปไปแป๊บนะไปหาเสาสีแดงก่อน เออเราต้องปรับให้มันเป็นสีเขียวแล้วคนดู
ก็คือไง
ไม่ไม่คือมันเป็นเสาสีแดงเว้ยเราเราต้องกดให้ pattern มันถูกอะให้มันเป็นสีเขียวอะ
เอ้ามันที่ที่มันตอนแรกที่มันก็เข้าใจผิดเนี่ย
โอ้โหยังแมลงสาบฟาดเอ้ยมันไม่ไม่ฟาดหางใส่กูอะ
ว่างั้นดี
อืมก็ดีก็ดี อันนึง มันต้องเป็นสีเขียว
ว้าย
ไม่ใช่อ่ะ ไม่ใช่อ่ะ เขียวสองเหรอเขียวสาม เขียวสี่ไม่ใช่อ่ะ ทำไงวะ นี่เหรอ แมลงสาบมากินกูแล้ว คนดูครับคือตอนนี้น้องผมแม่งอัจฉริยะเว้ยคือคือมันแบบแบบมันนับเว้ยว่าแบบยี่สิบห้าวิมันจะวนมาครั้งหนึ่งเว้ย นะ เออเว้ยแล้วแล้วคือแบบเหมือนจะต้องแก้ pattern ให้ถูกนะเออแล้วก็ยี่สิบห้าวิมันจะวนมารอบหนึ่งนะ ไปไป แยกย้ายแยกย้าย เอานี่ก่อนเลย แม่งแม่งมาแล้ว หนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่ออกได้เฉยสิบห้าไปที่กันต่อ
พี่ตรงนี้ตรงนี้
ไม่มาแล้วไม่มาแล้ว เฮ้ยเนี่ยหางอะจระเข้ฟาดหางวะนี่
โอ้
อันนี้นั่นก่อน
หางแล้ว
หนูมาหาเสาก่อน เฮ้ยนี่ปะ กระโหลกมันเป็นตาเขียวแล้วเข้าได้เลยปะ เสาเราเขียวหมดแล้วปะ
มันจะเขียวนะ
โอ้โห เออตามันเขียวแล้วอะ
โอ้โดนจระเข้ฟาดหางแล้ว
เฮ้ยมันน่าจะเขียวหมดแล้วปะเนี่ยตามันเขียวแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปเลย เดี๋ยวเดี๋ยวน่าจะโดนเดี๋ยวหน้าพวกนั้นเดี๋ยวคนอื่นก็น่าจะโดนดึงว้ามานะครับ เพราะตามันเขียวแล้วนี่ เฮ้ย อันนี้อะไรอ๋อไม่ใช่ ยูสไปเดอร์แมนนี่ไงไม่มากูว้ามาแล้ว also you crush มันเฮ้ยกูอ่านไม่ทัน Target me what I have done you pay their sins แปลว่าอะไรวะ โอ้ย
อย่าจุดประทัดอย่างนี้ได้ไหม
ตกใจมันดู เขาจุดประทัดกัน
ก็รู้แล้ว
ก็ไม่ใช่ประทัดเขาจุดพลุ
เอ้า
โอ้โหเราก็อยู่ในบ้านแล้วนะครับ
ไม่รู้แหละนี่เขาใส่มาเลยไม่กลัวหรอก เอ้า
แม่งงานแบบอ่ะโอเคครับจบแล้วสำหรับ
แล้วก็นะ
chapter สามโคตรเหนื่อยคนดู เมื่อกี้เมื่อกี้เหนื่อยจริงแบบงงงงจัดเลย